สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะ ปีหกเจ็ด เรามาถึงคิวของชาวสิงห์กันแล้วค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะ เป็นดวงที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่นมีคนคุยนะ มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณยังเป็นคนโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย ให้ไปดูดวงรายเดือนนะคะ เดือนมิถุนาออกแล้วนะคะ ดูใน playlist ได้เลยนะ มาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวสิงห์นะคะ กองที่สองตัวตนคนรัก ตรงกลางนะคะ เป็นบทสรุปความรักค่ะ ท้ายสำรับนะคะ เป็นไพ่ The Emperor นะคะ แต่ขึ้นมาในลักษณะกลับหัว ก็เมย์มองว่าเป้าหมายในชีวิตคุณนะคะ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงเนี่ย มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ขอแค่คุณเอ่อยังคงทำในสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันนี้ต่อไปนะคะ มาถูกทางแล้ว แล้วก็ให้เวลานะคะ ทุกอย่างก็จะเอ่อสมบูรณ์แบบนะ เป็นไปแบบที่คุณต้องการนะคะ มาดูไพ่กองแรกพลังงานตัวตนของคุณนะคะ เป็น The Strength นะคะ ขึ้นมากับหัวจริงก็ The Strength มันเป็นไพ่ประจำตัวตนของชาวสิงห์นั่นแหละ ไพ่ขึ้นมากับหัวนะคะ เอ่อเมย์มองว่าคุณใกล้ที่จะกลับมามีความมั่นใจในตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องมีราวบางอย่างที่ทำให้ไม่มั่นใจหรือว่ารู้สึกเอ่อ insecure อะนะ แต่ว่าเมย์มองว่าต่อจากนี้เนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นเหมือนไพ่ท้ายสำรับนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่จะสงบศึกกันแล้วนะ มีอะไรที่ขัดแย้งอยากเอาชนะกันนะคะ ก็จะกลับมาปรับตัวเข้าหากันโดยเฉพาะทางฝั่งเรานะ เริ่มที่จะยอมยอมคนรักบ้างแล้วนะคะ รายงานไปต่อมาเด็กถือเหรียญกลับหัว ก็ระมัดระวังเรื่องของเรื่องของงานเงินน่ะนะคะ มีอะไรก็ค่อยๆแก้ไปนะปัญหานะคะ ถึงมันจะช้าแต่มันก็มั่นคงส่วนเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกัน อะไรที่ยังแก้ไขไม่ได้ต้องรู้จักให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ ให้เวลาตัวเองด้วย ใบต่อมาดีมากเลยนะคะ Ace of Cups ช่วงนี้มีโอกาสได้ข่าวดีนะคะ เรื่องนี้ทำให้มีความสุข สุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยความรักมีอยู่เต็มเปี่ยมนะคะ อาจจะมีช่วงเวลา romance ด้วย ช่วงนี้อาจจะมีการง้อการขอคืนดีอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมาก็ดีเจ็ดเหรียญ ความอดทนจะเอาชนะทุกอย่างได้นะ อดทนเรื่องงานด้วยแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็มีมองว่าแนวโน้มความรักเนี่ยจะดีขึ้นต่อให้ในอดีตที่ผ่านมามีปัญหา แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มันจะได้ฟื้นฟูนะคะ มาดูพลังงานของคนรักบ้างนะคะ ปักษ์แรก ใบแรกเป็นหกดาบนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ย่อท้อนะ เขาไปต่อแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ต่อให้มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะ มีพลังงานเด็กถือกระทาด้วยมี passion นะ ช่วงนี้คนรักจะมี passion ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกลับมารักกันใหม่อีกครั้งเลยนะคะ เป็นการให้โอกาสกันใหม่นะ ปลุกพลังแห่งความรักขึ้นมาใหม่ Temperance กลับหัวไม่ว่าอะไรก็ตามที่เคยมีปัญหาเคยขัดแย้งในอดีต ตอนนี้คนรักเขาพยายามที่จะปรับตัวหรือว่าทำอะไรดีๆเพื่อคุณอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยที่ขึ้นมากลับหัว แต่ต้องระวังด้วยบางทีมันจะมีช่วงเวลาเหมือนกันที่เขาอาจจะไม่สามารถอยู่กับคุณได้หรือว่าให้เวลาคุณได้นะ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าเขางอนหรือว่าโกรธอะไร แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องไปโฟกัสด้านอื่นนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์แรกนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็อย่าไปน้อยใจแล้วกันนะคะ บทสรุปใบแรกมาต้องเตือนในเรื่องของอารมณ์นะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจได้เหมือนกันเนาะ อาจจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีบุคคลที่เข้ามายั่วโมโหเรานะยุยงส่งเสริมอะไรบางอย่าง เด็กถือถ้วยกลับหัวเอ่อก็ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ใบแรกเตือนเรื่องใจร้อน ใบที่สองคืออย่าคิดมากนะคะ ในช่วงนี้นะ ถ้าคิดมากบางทีปัญหาอาจจะบานปลายได้เหมือนกัน แล้วก็หกถ้วยที่ขึ้นกลับหัวระมัดระวังปัญหาเก่า อาจจะสร้างความไม่สบายใจให้กับเราได้ในช่วงนี้นะคะ นี่เป็นไพ่แห่งคำเตือนทั้งนั้นเลยเนาะ แต่อย่างไรก็ตามไพ่ปิดท้ายเป็นสิบเหรียญ ในเรื่องความรักมองว่าไม่มีปัญหานะคะ ต้องมีความหนักแน่น แล้วก็ใครก็ตามที่รู้สึกว่ายังไม่มั่นคง หรือว่าอยากได้ commitment นะคะ คุณมีโอกาสได้รับ commitment ที่มากขึ้นในช่วงเวลานี้นะ หรืออาจจะพูดคุยกันไว้ล่วงหน้าก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะคุยถึงเรื่อง commitment นะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะ Forgiving and Learning นะคะ Soulmate แล้วก็ Passion อืม ไพ่ก็สอดคล้องกับไพ่ tarot เลย คุณสองคนน่ะ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ได้คู่กันอย่างแน่นอนเนาะ แล้วก็ passion กลับคืนมาในความสัมพันธ์นะคะ ของคุณสองคน ส่วนใครที่เพิ่งคบหากันอันนี้ก็ชัดเลยว่าเอ่อมันมีแรงดึงดูดระหว่างคุณสองคนมากมายนะคะ แล้วก็แรงดึงดูดนั้นมันเกิดมาจากความเป็นเนื้อคู่นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เหมือนกับเจอคนคนนี้แล้วรู้สึกเหมือนกับเคยรู้จักมาก่อนนะ มี passion ต่อกันมากมายอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนใครที่อยู่กันนานแล้วนะคะ พลังงาน forgiving and learning ขึ้นมาชัดเจนในเรื่องของการขอโทษและการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ กลับมาคืนดีกันแน่นอนนะคะ ใครที่มีปัญหาเนาะ มาดูคำแนะนำจาก Angel Answer ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเมย์ว่าจะทำดวง รายเดือนนะคะ แยก สถานะแล้ว ก่อนหน้านี้เอาดวงรายเดือนเนี่ยมีสามสถานะรวด แต่ว่ารู้สึกว่าหลายๆท่านอมองว่า ในแต่ละสถานะนะคะ มันอาจจะสั้นไป อยากอยากให้เมย์แยกเหมือนเดิม คือแบบมีคนหลังไมค์มาบอกเอ่อเดี๋ยวเดือนหน้านะเมย์ว่าเมย์จะแยกให้นะคะ ก็คือ ไม่ได้อยู่ในคลิปเดียวกันนะ จะได้ยาวขึ้นนะคะ ในแต่ละสถานะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ ให้คำแนะนำนะคะ remain positive helpful people นะคะ แล้วก็ big happy change เอ่ออยากให้มองโลกในแง่บวกนะ มองคนรักในแง่บวกนะคะ แล้วก็ helpful people นะคะ ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วย ไม่ว่าคุณติดขัดด้านไหน หรือว่ามีปัญหาคนรักก็จะมีคนกลาง มาช่วยเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้นะคะ ทุกอย่างจะง่ายขึ้น แล้วก็ big happy change จะมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็รับพลังงานบวกได้เลย เดี๋ยวเราปิดท้ายที่ Love Message นะ ตรงนี้ก็เป็น Message จักรวาลนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำแนะนำมาแหละ โอเค คุณได้ไพ่ surrender นะคะ At times we must surrender the old before something new can enter our life. Let go and all will work out. ก็เขาบอกว่าบางครั้งเราก็ต้องยอมจำนนต่อสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะ และปัจจุบันก่อนที่สิ่งใหม่ๆอ่ะนะมันจะเข้ามาในชีวิตเราได้เราก็ต้องยอมรับความจริงก่อนนะคะ ปล่อยวางนะ แล้วทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ วันนี้ขอบคุณชาวสิงห์แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคำทำนายสไตล์เมเม่ Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวกับเมเม่หรือว่าสนใจหินมงคล ส่งเสริมความรักนะคะ สามารถปรึกษาได้ที่ไลน์ ชัยโย underscore store ที่ขึ้นในข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ